โอเคเนาะมื้อนี้ไอ้ไก่น้อยก็จะมาสอนวิธีตั้งค่าเนาะในคอมเด้อย้ำว่าในคอมในโทรศัพท์นี้เฮ็ดบ่ได้แน่นอนสำหรับตั้งค่าก็จะเปิดให้เบิ่งเลยว่าแบบแกน x แกน y มันเท่าใดมีหยังแด่เนาะอ่ะอย่างแรกเนาะแกน x นี่ปรับแต่อยู่บนนี้เลยทุกคน ปรับเป็น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ แล้วก็แกน y เนาะอันนี้สำคัญแบบมันจะแบบมองรอบๆแบบขึ้นไปถึงขึ้นลงลงไปแล้วก็แกน y หนึ่งจุดหนึ่งห้า ส่วนที่เหลือบ่ได้ตั้งอย่างเลยเด้อนี่อ๋อแกน x แกน y ตัวนี้บ่ได้ตั้งอย่างเลย มีแต่ปรับอยู่บนลุ่มสองอันนี้แหละ แล้วก็มีอย่างเดียไอเรื่องปุ่มนี่ก็แบบทุกคนแบบก็น่าจะปรับเป็นน้อยหมดทุกอย่างแล้วเนาะปุ่มก็ตามนี้เลยเด้อปุ่ม ปุ่มนั่งกับ control ไอวอลกับตัว E เนาะอ่ะประมาณนี้เด้อปุ่มตั้งค่านี้บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะตามนี้เลย แล้วก็จะแบบต้องทุกคนต้องมีนั่นเลยเด้อ ดี พี ไอ เมาส์เลยทุกคนสำหรับ ดี พี ไอ เมาส์ของไอก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย เนาะไผที่บ่มีเมาส์แบบตั้ง ดี พี ไอ ได้ก็ต้องไปหาซื้อมาละ แล้วก็ต้องโหลดแล้วก็ปรับในโปรแกรมเป็น หนึ่งพันหกร้อย เนาะอุ้ยอันนี้ออกมายังอ่าแล้ววันนี้จะสอนวิธี แล้วก็จะมาสอนวิธีลากหัวพร้อมเลยเนาะสำหรับตั้งค่านี้เนาะแบบลากหัวมันกับบ่มีหยังแบบหลายเนาะมีแต่นี่วางเป้าวางเป้าใส่ถุยวางเป้าใส่ก็ได้ลิ้นพันเสยคันวางไว้กลางตัวแบบนี้ก็แบบลากก็ขึ้นหัวแบบนี้เลยเนาะบางบางบาทไปกับบุขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวว้าวว้าวคันอยากให้มันขึ้นแบบซัวๆก็วางไว้ข้างๆแบบนี้เนาะนี่มันจะขึ้นแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นหัวเลย วางไว้ข้างๆแบบนี้ เดี๋ยวจะแบบจะไปเห็นแบบทดสอบยิงให้เบิ่งเนาะอยู่ในโหมดสร้างห้องเดี๋ยวจะไปแบบไปยิงแบบสร้างห้องให้เบิ่งทุกคนอันนี้แล้วแต่ทุกคนเนาะแบบไผ่ที่แบบคุมเมาส์ได้เนาะคันไผ่ที่คุมเมาส์แบบอันนี้มันโคตรไวเลยทุกคนสำหรับเมาส์นะถ้าไผ่คุมเมาส์ได้แบบยิงเป็นแล้วก็จับจังหวะแบบยิงได้มันก็แบบจะติดหัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเป็นจังใดขอข้ามไปตอนสร้างห้องเลย โอเค หลังจากที่โค้ดตั้งค่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งไหมเดี๋ยวว่าหลอกตั้งค่าได้ทุกคนเด้ออ่ะตั้งค่าเนาะแกน x แกน y คือเก่าเนาะบัดนี้เราจะมายิง Desert ให้เบิ่งว่ามันจะเข้าหัวบอ แป้ง แป้ง โอ้ยอะโต แป้ง วางเป้าไว้ข้างๆไปประมาณนี้เนาะแบบให้มันแดงๆแล้วก็ลากไปเลยนะ ก็บ่ค่อยจะยากปานใดเนาะไปฝึกเอาเนาะ โอเคก็มาเบิ่งทางด้านของลูกซองกันเลยเนาะทุกคนเนาะ สำหรับตั้งค่าตัวนี้เนาะบอกเลยว่าลูกซองโคตรคมแต่ทุกคนต้องคุมเมาส์ให้ได้เนาะบ่ต้องแบบลากแหงจนเกินไปบ่ซั้นมันจะเลยหัวแล้วก็บ่ต้องลากค่อยเกินไปแบบเอาเมาส์พอดีเนาะแป้ง แป้ง อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ลองไปฝึกกันเบิ่ง วางเป้าไว้ข้างๆก็ได้หรือแบบวางเป้าไว้กลางตัวเลยก็ได้ อ่ะบาดนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นทางด้านของปืน Woodpecker เนาะปืนนัดเดียวปืนนี้แบบแนะนำเลยบ่ต้องงัดแหงแบบพอแต่ซุกขึ้นแบบ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าแบบคันงัดแหงเกินไปมันจะเลยหัวมันต้องงัดแบบค่อยๆ อ่ะอันนี้ก็ค่อยไปค่อยไปมันจะเข้าโตนะทุกคนเนาะ เอง อันนี้แหอันนี้เราหัดแบบยังเฮ้ยลิ้นพันเฉยอันนี้เราแบบงัดแหงเกินมันเลยหัวเมื่อกี้เอาเมาส์พอดีทุกคนแบบเบาๆมือ มันแต่ปืนนี้มันจะยิงแบบยากๆหน่อยนึงเนาะทุกคน แบบมันต้องคุมเมาส์ให้ได้แล้วก็จับจังหวะมันให้ได้ คันยิงแบบเบาไปมันก็แบบติดโตคันแบบยิงเลยแหงไปหน่อยนึงมันก็ข้ามหัวเนาะ อ่ะ เมื่อกี้สอนยิงไกลไปแล้วบัดนี้ก็จะแบบมาสอนแบบยิงระยะจูบเนาะระยะจูบดีบ่ยากเลยนี่วางเป้าไว้กลางขิงหรือว่าแบบข้างๆไว้ก็ได้ประมาณนี้แบบให้มันแดงๆแล้วก็ลากขึ้นไปเลยนะ ง่ายๆเนาะ นะลากไปโลดยังไงก็ติดแน่นอนแบบต้องให้ ให้แบบมันแบบปุ่มมันแดงๆนะเวลาเราเล่นสร้างห้องเราแบบมันเด้งมาแล้วก็ อืม ประมาณนี้ เรียบร้อยเข้าหัวแน่นอน อ่ะ สำหรับคลิปเนาะก็แบบหมดเพียงเท่านี้แหละ ตั้งค่าก็เปิดให้แล้วต้องทุกคนต้องเอาไปฝึกเบิ่งว่ามันจะได้หรือบ่ได้คัน ไผที่เฮ็ดได้ก็คอมเมนต์บอกได้ไผที่คุมเมาส์บ่ได้เมียงก็แบบ ไผที่เฮ็ดบ่ได้แบบใดก็เมนบอกได้เด้อเราจะมาบอกแก้ไขให้ใหม่ แล้วก็ให้ทุกคนไปเรียนคุมเมาส์เรื่องความไวเมาส์แบบหยังให้ได้เด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายเป็นจังไดหรือมักอ้ายสอนหรืออยากให้มาสอนใหม่ปืนหยังก็บอกได้เด้อ อ้ายขอแบบไป เล่นกับเขากันแล้ววันนี้เอาจริงจัง <laughs> ไปละบ๊ายบาย อ่ะแล้วก็ลืมบอกไปเนาะสำหรับตั้งค่าเกมเนาะกับอันมองรอบๆนี้ทุกคนต้องปรับเป็นศูนย์เด้อไผปรับเป็นร้อยนี่บอกเลย หัวโยกแน่นอนแบบสะบัดแบบอืมมันอยู่มันยะแน่นอนแล้วกล้อง red dot นี่ก็เจ็ดสิบห้านี่เป็นเจ็ดสิบห้ามาเลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ไอ้ว่าแบบมันเป็นจังได๋แบบมันบ่เกี่ยวเลยไอ้บ่ฮู้วิธียิงแบบ scope เก่งๆเนาะ ไผที่ฮู้ก็มาแนะนำได้เด้ออันเรื่อง scope นี่แบบ scope ไปแล้วคือแบบมันงัดยากยาก แล้วก็อันที่ปรับปุ่มเอ้ยบ่แม่นการควบคุมเนาะบ่เปลี่ยนหยังเลยเปลี่ยนแต่อันนี้สัญลักษณ์เลือดแบบใหม่เนาะมันจะแบบเวลายิงหัวเขาแล้ว อ่ากาเลือดมันจะเด้งขึ้นแบบแดงแบบหลายๆนะ แล้วมันจะเป็นเป็น damage ขาว อ่ะแล้วก็อันนี้ก็ปิดไปหมดเลยกราฟิกก็อ่ะเปิดจำหมดเลยอันนี้เปิดจำเสียงบ่มีหยังแล้วเนาะอ่ะคราวนี้แหละอันนี้บ่มีหยังแล้ว
อยู่ไกลเนี่ย